ปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่มีพืชสมุนไพรที่โดดเด่น ซึ่ง Electric Greenery เป็นการทดลองเคมีย่อส่วนที่ลดการใช้ปริมาณสารอันตราย เวลา และขนาดของอุปกรณ์ในการทดลอง แต่ยังรักษาความสมบูรณ์ของการทดลองไว้ได้อย่างต้นแบบ อีกทั้งสามารถเห็นผลการทดลองได้ชัดเจน ตอนที่ 1 ศึกษาปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับสารละลายของโลหะไอออน อุปกรณ์ดังนี้ ตัดชิ้นโลหะ อลูมิเนียม ซิงค์ ไอรอน และคอปเปอร์ ยาว 1 เซนติเมตร ขัดให้สะอาด หยดสารละลายที่มีไอออนของโลหะชนิดนั้นๆ ชนิดละ 3 หยด สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล ได้ผลดังตาราง จากการทดลองสรุปได้ว่าโลหะซิงค์เป็นตัว reduce ที่ดีที่สุด ส่วนความสามารถในการเป็นตัว oxidize ที่ดีที่สุด คือ copper ion
ตอนที่ 2 การถ่ายโอนอิเล็กตรอนในเซลล์กัลวานิก อุปกรณ์การทดลอง วิธีทำ 1. นำโลหะทองแดง เหล็ก อลูมิเนียม และสังกะสี ขนาด 0.5 คูณ 4 เซนติเมตร ขัดสะอาดใส่ลงในแผ่นดูดซับสาร วางลงในช่องถาดหลุมที่กำหนดบนผังปฏิบัติการ จากนั้นนำสะพานเกลือวางพาดถาดหลุมในแต่ละช่อง 2. หยดสารละลายที่มีไอออนของโลหะแต่ละชนิดลงบนโลหะนั้นชนิดละ 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร 3. ใช้สายไฟต่อมัลติมิเตอร์กับขั้วของครึ่งเซลล์ โดยต่อขั้วลบเข้ากับครึ่งเซลล์สังกะสี และต่อขั้วบวกเข้ากับครึ่งเซลล์ทองแดง ปรับเครื่องมือเป็นค่าศักย์ไฟฟ้า สังเกตและบันทึกผล 4. ทำการทดลองซ้ำข้อ 3 แต่เปลี่ยนครึ่งเซลล์ให้ครบทุกคู่ตามผังปฏิบัติการ ได้ผลการทดลองดังนี้ จากการทดลองสรุปได้ว่า เมื่อนำสองครึ่งเซลล์ต่างชนิดกันมาต่อกันด้วยสะพานเกลือ และต่อเข้ากับโวลต์มิเตอร์ จะสามารถวัดความต่างศักย์ของเซลล์ได้มีค่าเป็นบวก โดยอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากขั้วโลหะที่มีค่าศักย์ไฟฟ้าต่ำไปยังขั้วโลหะที่มีค่าศักย์ไฟฟ้าสูงกว่า และจากการทดลองพบว่าความต่างศักย์ของครึ่งเซลล์สังกะสี และครึ่งเซลล์ทองแดงมีค่าศักย์ไฟฟ้ามากที่สุด เท่ากับ 1.08 โวลต์ ตอนที่ 3 ศึกษาค่าศักย์ไฟฟ้าจากพืชสมุนไพรพื้นบ้าน วิธีทำ 1. นำโลหะสังกะสีกับทองแดงขนาด 0.5 คูณ 3 เซนติเมตร ขัดให้สะอาด นำมาปักบนผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่ลึกประมาณ 1.5 เซนติเมตร ต่อเข้ากับขั้วมัลติมิเตอร์ อ่านค่าศักย์ไฟฟ้าและบันทึกผล 2. ทำการทดลองซ้ำข้อ 1 เปลี่ยนพืชสมุนไพรพื้นบ้านเป็นส้มจี๊ด มะเฟือง มะสัง มะดัน ตะลิงปิง ผลการทดลองดังนี้ ซึ่งจากการทดลองสรุปได้ว่า พืชสมุนไพรพื้นบ้านที่มีค่าศักย์ไฟฟ้าเฉลี่ยมากที่สุด คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ มีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ 1.02 โวลต์
ตอนที่ 4 แบตเตอรี่จากพืชสมุนไพรพื้นบ้านนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาต่อแบบอนุกรมจนครบ 6 เซลล์ ทุกๆ ครั้งที่เพิ่มจำนวนเซลล์จะวัดค่าศักย์ไฟฟ้าและค่ากระแสไฟฟ้า จากผลการทดลองสามารถสรุปได้ว่า การต่อแบบอนุกรมจะทำให้ค่าศักย์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น แต่ค่ากระแสไฟฟ้าจะคงที่ การต่อแบบขนานนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาต่อแบบขนานจนครบ 6 เซลล์ ทุกๆ ครั้งที่เพิ่มจำนวนเซลล์ วัดค่าศักย์ไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้า จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า การต่อแบบขนานนั้น ค่าศักย์ไฟฟ้าจะคงที่ แต่กระแสไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้น การต่อแบบผสมนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาต่ออนุกรมจนครบ 6 เซลล์ จะถือว่าเป็น 1 ชุด หลังจากนั้นนำมาต่อขนานกัน โดยเพิ่มจำนวนชุดเป็น 2 และ 3 ชุด ทุกๆ ครั้งที่เพิ่มจำนวนชุด เราจะวัดค่าศักย์ไฟฟ้าและค่ากระแสไฟฟ้า จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า การต่อแบบผสมนั้น ค่าศักย์ไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งค่ากระแสไฟฟ้าก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ตอนที่ 5 การแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้า วิธีการทดลองนำเซลล์ที่ต่อกัน 3 ชุด ซึ่งให้กระแสไฟฟ้ามากที่สุดจากตอนที่ 4 มาใช้ในการแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้า โดยต่อสายไฟเข้ากับโลหะที่ขั้วบวกและขั้วลบนำสารละลาย 3 ชนิดคือน้ำ คอปเปอร์ซัลเฟต และโพแทสเซียมไอโอไดด์หยดลงบนผังปฏิบัติการชนิดละ 2 หยด โดยน้ำจะเติมสารละลายโซเดียมซัลเฟตและฟีนอฟทาลีนอย่างละ 1 หยด และหยดฟีนอฟทาลีน 1 หยดลงในโพแทสเซียมไอโอไดด์จุ่มขั้วโลหะทั้งสองลงในสารละลาย สังเกตและบันทึกผล ได้ผลการทดลองดังนี้ จากการทดลองสรุปได้ว่าการแยกสารละลายด้วยไฟฟ้าจะมีน้ำมาเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์แข่งกับไอออนที่มาจากการแตกตัวของสารนั้น โดยที่ขั้วแอโนดหรือขั้วบวกจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ขั้วแคโทดหรือขั้วลบจะเกิดปฏิกิริยารีดักชันปฏิกิริยาของเซลล์จะมีศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ แสดงว่าปฏิกิริยาไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ จะต้องป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปในสารละลาย
ดังนั้นสรุปได้ว่า Electric Greenery ชุดนี้นะคะ เป็นการทำการทดลองที่ทำให้สอดคล้องกับเนื้อหาในชั้นเรียน นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองจากการลงมือปฏิบัติ และรณรงค์ให้นักเรียนใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ